สงครามเทคโอเวอร์ที่โหดที่สุดในฮอลลีวูดกำลังเริ่มต้นขึ้นครับ Netflix ครับมีการประกาศว่าจะทำการเทคโอเวอร์ Warner Brothers ซึ่งเป็นเจ้าของตัวละครที่เรารู้จักกันดีระดับตำนานมากมาย ตั้งแต่ ดี ซี Universe ครับ Superman Batman Game of Thrones Harry Potter และมีอีกเยอะนะครับ ซึ่งดีลนี้ Netflix เสนอไปที่ประมาณ สาม ล้านล้านบาท การประกาศนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาครับ แต่อีก สาม วันถัดมาครับ วันที่ แปด ธันวาคม Paramount อีกหนึ่งสตูดิโอเก่าแก่ที่สุดของฮอลลีวูดก็กระโดดเข้ามาทำการเสนอราคาสู้ครับ แต่เขาทำการ hostile bid ครับ ก็คือไม่ได้เป็นการเสนอราคาผ่านบอร์ดตามระบบ แต่ต่อสายตรงเข้าหาผู้บริหารเลย แล้วที่สำคัญคือเสนอราคาดีกว่า ให้เงื่อนไขดีกว่า ราคา Netflix บอกให้ สาม ล้านล้าน แต่ทาง Paramount เสนอไปถึง สามจุดเก้า ล้านล้าน ยังไม่พอครับ Netflix บอกว่าจะเสนอซื้อนะครับ เฉพาะส่วนที่เป็นสตูดิโอทำหนัง แล้วก็ เอช บี โอ ที่เป็นสตรีมมิ่งเพื่อที่เขาจะได้เอาไปต่อยอดของตัวเองได้ แต่ Paramount เล่นใหญ่กว่าครับ Paramount บอกว่าซื้อทั้งหมดไม่มีการแยกใดๆเลย แต่คำถามสำคัญครับ คือทำไม Paramount ต้องเสนอเป็น Hostile Bid ในเมื่อให้ราคาดีกว่า เงื่อนไขดีกว่า Paramount บอกว่าเขามีการเสนอเข้าไปที่ Warner Brothers หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ Warner Brothers ปิดประตูใส่เขาครับ แล้วก็หันไปจับมือกับทาง Netflix ที่จริงๆแล้วเป็นเงื่อนไขที่สุ่มเสี่ยงกว่า เพราะตอนนี้กระแสกำลังบอกว่าถ้า Netflix เข้ามาซื้อ Warner Brothers ได้จริง นั่นหมายถึง Netflix จะมีอำนาจในการต่อรอง และเข้าข่ายผูกขาดอุตสาหกรรมทำหนังอยู่แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งพอมาถึงจุดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆครับ ในมุมของ Paramount ถ้าเขาเป็นคนได้ดีลนี้ไป การที่ Paramount หนึ่งในสตูดิโอใหญ่สุดของฮอลลีวูดจับมือกับ Warner Brothers รวมร่างกันก็จะเข้าข่ายของการผูกขาดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองเจ้านี้ในความเป็นจริงแล้วเข้าข่ายทั้งคู่ แต่คำถามสำคัญครับคือในเมื่อเขาให้ราคาดีกว่าเงื่อนไขดีกว่าทำไม Warner ถึงไปปิดประตูใส่เขาไม่รับดีลของเขาไปเลย เพราะถ้าเรามาดูตัวเลขนะครับ Warner Brothers ขาดทุนสะสมรวมกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทครับ ในขณะที่ Paramount ขาดทุนสะสมรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนล้าน แล้วทั้งคู่ผลประกอบการนะครับก็มีตัวเลขขาดทุนปีล่าสุดอยู่หลายแสนล้านบาท นั่นหมายถึงตอนนี้ถ้ารวมร่างกัน สอง เจ้า เขาจะเป็นสตูดิโอทำหนังที่ทรงพลังมาก แต่ช่องทางการจัดจำหน่ายหรือฉายหนัง เขายังไม่ได้มีช่องทางไหนที่เห็นทางออก ถามว่าในยุคนี้ถ้าไม่มีสตรีมมิ่งจะสามารถไปต่อได้ไหม ยังคงเป็นคำถามสำคัญมากๆ และ Paramount ถ้าเกิดเขามาทำตรงนี้แล้วบอกว่าจะไม่ไปสตรีมมิ่งก็อาจจะไม่ใช่ เพราะตัว Paramount เองก็มี Paramount Plus นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหนังอยู่ แต่ถ้าดูจากขนาดถือว่าเล็กมากถ้าเทียบกับเจ้าตลาดอย่าง Netflix หรือ Disney Plus หรือ Prime ของทาง Amazon แล้วถ้าทาง Paramount เขาจะเอานายทุนมาลง โดยที่เขาไม่มีเรื่องของแผนอนาคตที่เป็นสตรีมมิ่งไว้นายทุนก็ไม่น่าจะเอาด้วย และที่สำคัญทุนของทาง Paramount จริงๆแล้วมาจากทุนของทางตะวันออกกลาง และก็ทุนจากลูกเขยของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เป็นกองทุนด้วยครับ นั่นหมายถึงครั้งนี้จะไม่ใช่แค่ทุนของฮอลลีวูดไม่ใช่ทุน tech Netflix มาสู้ด้วย แต่มีทุนต่างชาติ แล้วก็ทุนการเมืองเข้ามาเล่นด้วยกัน แล้วถ้า Paramount ได้ดีลนี้ไป นะครับนั่นหมายถึงนอกจากหนี้สะสมที่มีจำนวนมหาศาลแล้ว เขาจะมีหนี้เพิ่ม แล้วบริษัทหลังจากได้ดีลนี้ไปจะต้องเข้าสู่ช่วงปรับโครงสร้าง จะต้องมีการปรับเปลี่ยนคนรวมทีม ยุบทีม รวมถึงผู้บริหารหรือบอร์ดที่รับเรื่องเข้ามานั่นแหละจะโดนถอดออกก่อนด้วยซ้ำเพราะธุรกิจเหมือนกันมากครับเขาก็จะใช้คนของ Paramount ซะเป็นส่วนใหญ่ นั่นหมายถึงคนที่ทำงานอยู่ใน Warner ตอนนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Warner Brothers เขาต้องเลือกตอนนี้ครับไม่ใช่แค่ราคาดีสุดเงื่อนไขดีสุด แต่เขาต้องเลือกถึงอนาคตที่ดีที่สุด เพราะในมุมของ Netflix เขาเสนอเงิน ไม่ใช่เงินสดนะครับ แต่เขาเสนอเงินพร้อมหุ้นให้ด้วย และจุดนี้เองครับที่เป็นเรื่องของการ balance ที่ทาง Warner Brothers เขาจะต้องตัดสินใจให้ดีดีลนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะจบยังไง อาจจะจบโดยที่ไม่มีใครได้ดีลนี้ไปเลยก็เป็นได้ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณคิดว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้จะออกไปทางไหนครับ